Dead man walking.
You've done it now. You've gone and made a big mistake. And I can't allow you to think you can just walk away. So turn around and face the piper you're gonna pay. 'Cause the end is now. This is gonna be your judgment day. A cheap shot. That's the way that you play the game. I was blindsided, but things will never ever be the same. Nice guys, it's that they always finish last. But badasses are always kicking assholes' ass.
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เดินเกมก็ยากเนี่ยยังก็เย้หมูเว้ย เฮ็ดไหมนะ
เจอไผ่เนี่ย
ฮะผู้พี่เหรอ
ออกหนังดีออกหนังดี
ได้ดีเหรอ
ออกตาเรีย
เอาเอาเกาะเอาเออแต่พอเอลซูก็ได้เกาะก็ได้
เอออัพสกิลพีทว่ะ
มีเนี่ยคิงเนี่ย
เอออัพสกิลยัง หนึ่งเหรอ
อัพสกิลหนึ่ง ดูไปหน่อย
ซุยอีกอะ เอลซูไม่ได้หน่อยแบนะ
ได้เตียวเอากะลาอายะเอากะลา เอากะลาฮะ เอากะลา
สอบคอแล้วเว้ย
อืม ยังไหวเหรอ แน่ใจนะ โดน
เอ้ยเหี้ยกลายเป็นไอ้แมงนี่ เก็บบาทก่อนเก็บบาทก่อน ตัวสวยตัวสวย
อืม ยังมันแลดอยู่นะแบนอ่ะ
สกินงามสกินงาม ไอ้หมีอะหมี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 ไอ้ยังป่า
หมีป่านะ
มีปลา
หมีป่าหมีป่า
ไม่จะไปไหนเด้อหมีป่า
ฮะมันมาไหนอ่ะ ก็ฟ้ามันก็ไปหายไปแล้วรู้
มันอยู่บนนี่อยู่เนี่ย เออไอ้ย้อนยังไง
ฟ้ามันก็มีนะ โอ้เยอะนะ
เออไอ้เหี้ยแล้วถ้าปล่อยมันตายบัก พอมันยืนเหรอ
ปุ่ม
โดน
ย้อนนี่อย่างย้อนมาเล่นเหรอ
เออมันเล่นออกไปละ
Wow.
เองสตาร์ทป่ะ
เดี๋ยวปีกไปหาหน่อย
เอา
อ่ะเดินไปไหนเดินไปลุ่มละ
ชัว โดนโดน ตัว
ดิจิตอลไม่ใช่ครับหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล
โอ้หลอกดีมาก
ตลอดมันก็ตลอด
มาอยู่อย่างนี้ฮิงอ่ะ
เออ
นั่นมาย้อนไม่อย่างมันน่ะไปอยู่ปุ่มละ
เออ
โอ้ยายมันน่ะ
ออกนะมันออกนะ
แหมนี่ <laughs> ไปละเอฟเคละ
มาอยู่อย่างนี้
อุ้ยก็ตอกสองเสียงไปแม่งอ่ะนะ
มาอยู่อย่างนี้ มา มาอยู่อย่างนี้ <laughs>
อ๋อ ความไป
มาอยู่อย่างนี้
กะลีมากะลีมา กะลีกะลีกะพื้อ
อืม
มาอยู่อย่างนี้
ซิงเอาเด้เล่นเราออกกันนะ
มาอยู่อย่างนี้ อะเคยนี่หายไปละ
<laughs>
ออกไปละ
มาอยู่
ออกไปแล้วครับ
นี่ โดน
โอ้วิลาเขากำลังออกของโลกเดียวนี่กันดิ
เออออกเจ้าละ ซื้อพี่ดานไปซื้อสีเหลือง
มาอยู่อย่างนี้
ง่าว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 ไม่ง่าวง่าว
รับ
อย่างไรไปแงวๆแล้ว
ง่าวไอ้ง่าว เป็นไงแบงค์แบกอยู่ละ
ไหวแล้วเว้ย เอาทำไปช่วยไปเลยตามฉันมาแล้วล่ะกดแล้วล่ะ
บึ้ม
ไปล่อตีเนาะ
ไปรอตีนู่นละ
บึ้ม
เดี๋ยวจะเอาใจ สามศูนย์เลย
ชัดดาว
ตายนะตายนะ ก็ดาวกะ แม่ สามศูนย์อ่ะ <laughs> นั่นได้บ้าฟ้าเหรอว่าแดงตายขี้เหรอ
เจ้ามังกรน้อย
แต่มันแห่ลงมา
เรียบร้อย เสียกลางนี่ไง
มันดึงเสียสี่โคนนะเล่นหนึ่งได้
ไก่หนังหน้าไปเนี่ยไป
มาฟ้ามันดีกว่าไหม เออมาละ ไปดีกว่า ไปชิงรถมาหาไปหน่อยรถมาหาไปหน่อย
อืมไปมีสักคนฮะ
นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยรอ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 
นั่นที่ตีเลยนะเอาละ
ขี่คนเอามังกรได้อยู่ปะ
อันตีไปหมดละ
นี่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  เอาซิเพลงเอา
ได้เพลงมา
ลิกเตอร์น้อยเหรอ
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
มึงอย่าหลงทางกาลีมึงอย่าหลงทาง
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
โอ้ยกาลีจะตายแล้วแบงค์ เอ้ย
ตายกะเลีย
เรียบร้อย
ไอ้เปียก
โกงนะเวทอ่ะ
ข้าเราสงสารเองจริง
อัน เอา
วอลลิกเตอร์เลย
เออ
ตาย ตายเกิดตายขี้ก็รู้ เอาเอาเอา
เหนียวเลย
เอาละ เอาละ
เอา เอาไปอยู่อย่างนั้นจริงอ่ะ
<laughs> เอาเอา
ตายเหรอ
ตาย
เอาเอา เอาเอา
ตัวตัวแผ่นสีฟันลูก แบกหนึ่งว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องออกของสโลว์เพิ่ม
ตุ่ม
เออตายเว้ย
อือหือนาฬิกาสีแดงซะด้วย เป็นสีที่โปรดปราน
เออ
เจ้าแล้วนะแบรนด์เนี่ยมันไส้ขนาดอะนี่ส่วนตัวนี่ส่วนตัว
มาอย่างลิก ลิกอย่างลิกเตอร์
เออไอ้นี่นะไอ้โยซูนะ
เฮียสู้กับมันจะเก่ง
มันมีวาดจ้ะแม่งเดินมาเห็นพอดีว่ะ
อืม
เช็คปุ่มฮะเนาะเออแต่ฮะ
บาดบาดไหมเนี่ย
ที่ได้เอาซิปอยู่เฮ้ยออกตัดเลือดดีวะ
อืม
เจอดิจิตอลนะอันนี้แบบว่า
นี่มานี่ไม่รถมานี่รถมานี่รถมานี่รถมาทางนี้รถมาทางนี้
สบายมากพี่
รถมาทางนี้เฮ้ย
นาคตติดจรวดอย่า
อ้าวตามเพิ่งลือไปเลย ไป ไปอยู่ด้วยกันเลย
เดี๋ยวนี้มันกลัวนะไปทางใดมันก็กลัวหมดอะ
<laughs> นาซีตัวนะ
มันจะเก่งหาเหงาเขาเนี่ยลิกเลยอ่ะเหงาปอดอะ
เออ <laughs> สอบเยอะเหรอ
มานี่มานี่มานี่
มันตายแหละเนี่ยหล่อหล่อหล่อเออ
เริ่มหวานมันออกเว้ย
เออสไนไม่นี่เนอะสไนนะ
เออมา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 
มันหานเองอยู่ฮะน่ะ
เออมาหาแล้วมันมาหาแล้วมันมา
ตามนี้มามาผมมาจะมา
แกได้เหรอ
ข้าต้องฟิกหนีเลย
แกได้นี่ตายนะ
แก้มได้ ก็แก้เหี้ยตายน่ะ
นี่ส่วนตัวนี่ส่วนตัว
<laughs> รีบสวนตัว
ตุ่ม
สไนยิงเก็บตายกันแพ้น่ะ
ถ้าถ้าถ้าไม่กับโป้ไม่กับโป้
เก็บตายก็สไนยิงมา
ตุ่ม
<laughs> เฮงเงา
Has been defeated.
เก็บตายห่าเลย
ตุ่ม ตุ่ม
เดี๋ยวคาป้อมมีสปอร์ตนะ
เออ
Your team has destroyed
ตูม
Dominated. Your team has destroyed a tower. Please. An ally has been defeated.
ไปเลือดผมเหม็นเนอะ
กึ่งหลอด
อันนี้แหลมขนาดลิเตอร์เนี่ย
An ally has been defeated.
ติดตามได้เนอะ
จุบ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 
แมปนี่ก็เปิดแตะเปิดว่าเปิดเกิ่งแมปพอน่ะ
<laughs> โจมไปเปิดแว็บเหรอ
อยู่ไอ้พุ่มกลางก็ยังเปิดเห็นอยู่นะ
นั่นละ เกือบกึ่งแม่ปะ จะได้แบนย้อนหน่อยครับมะ
ตาย
ลิเตอร์
เออเรียบร้อย
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
ไอ้หมีเข้าหลังเลยหมีเข้าหลังเลย
อ้าวตามเพิ่งลืมไปเลย
นี่หมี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 
ไป ไปอยู่ด้วยกันเลย
เรียบร้อยจบดีกว่า
เจเจ ไอ้โจ๊กเหรอสี่ตัว ทันที
เขาเล่นไก่ครับ
ไอ้บอกไอ้ครับอันนั้นสี่ตัวแหละ
อืม
แม่งกับปุ้งแล้วเฮ้ย เอ็ม วี พี บอยเฮ้ย
<laughs>
มีใครรู้แล้วนี่สอง เอ็ม วี พี แล้วเนี่ย
แป้ในจอยปะ เอส เค โยนเกม
ต่อยเซนเบ้หกคะแนนเหลือเจ็ดสิบเก้าอ่ะโหมันเข้ามาอย่าง